วันนี้เนี่ยก็จะมาเป็นที่มาของคอนเทนต์เปลี่ยนพี่ชายเป็นนายแบบครับผม
นี่ อะไรวะ พี่น้องป.4 สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเลิกงามยามดีก็ได้ออกจากพี่น้องป.4 ไปแล้ว ได้อยู่กัน3คนเลย วันนี้มีข่าวดีนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะมีการเรียกว่าmake over เหรอเรียกงั้นได้ไหมคอนเทนต์นี้เราจะเปลี่ยนพี่ชายเป็นนายแบบค่ะ
เพราะฉะนั้นขอเชิญคุณทิกชนครับผม
เย้ แล้วสิ่งนี้ที่เขาบอกว่าให้เขาเดินเข้ามาให้เราเรียนเชิญก็เป็นความคิดของเขาทั้งหมดเลย
ไปไหน
คือต้องเล่าแบบนี้ก่อนที่มาของตอนนี้เนี่ยเกิดจากการที่กอเนี่ยก็ทำเพจวุ้นแปลภาษา แล้วก็ได้ลง a day อีกแล้วครับผม
เย้นี่เป็นรอบที่เท่าไหร่
รอบที่2แล้วครั้งที่แล้วลงแค่เว็บครั้งนี้ได้ลงเล่มเลย
อันนี้เป็นอามัน เย้
อ๋อต่อมาจาก a day
<laughs>
ลงเล่มเนี่ยมันเป็นหลายมีดเลยมีหลายอันเลย
ครับ ลงเล่มมีหลายอันเลยครับผม
ผมก็ยินดี
โอ้
เห็นก็ยื่นมา
คุณใช้ยาสีฟันอะไรคะ
นั่นเบนพชิตา รอบแรกที่ได้ลง a day เขาอ่ะส่งตากล้องมาที่บ้านมาที่คอนโดเลยแล้วก็ถ่ายกันก็ไม่มีปัญหาอะไรถูกป่ะแต่รอบนี้พอมันติดโควิดมันติด
มีสถานการณ์
โควิดเขาก็เลยส่งตัวอย่างมาให้ดูให้ต่างคนต่างถ่าย
รูปที่ส่งมาก็คือเป็นรูปนักเรียนนิ้วครึ่ง
ไม่ใช่ไม่ได้ติดบัตร ส่งตัวอย่างมาให้ดูว่าเนี่ยถ่ายมาประมาณนี้นะและเราแบบออฟฟิศเราก็ไม่ได้มีอะไรอะคุยงานทั้งหมดผ่านในไลน์หมดเลยแล้วต้องถ่ายรูปลงอีกวันนี้เนี่ยก็จะมาเป็นที่มาของคอนเทนต์เปลี่ยนพี่ชายเป็นนายแบบ
โอเค
มึงน่ามาเป็นพิธีกรเอง
ก็กูเล่าให้พวกมึงแล้วพวกมึงเวลากูเสนออะไรก็ไม่ฟัง
ฟังอยู่
ก็ที่คิดเอาไว้ก็ไม่รู้เลย
ก็คือไม่มีความรู้ทางด้านนี้
ไม่รู้เลยว่ามันต้องทำยังไงแต่ว่าที่อยากได้จริงๆเนี่ยก็คือจะใส่ชุดอะไรยังไง
ชุดเนี้ย
ชุดนี้นะกับชุดนอนนะค่าเท่ากันเหมือนกันแล้วกูได้ลงหนังสือทั้งทีไม่ก็เนี่ยวิเคราะห์ให้หน่อยว่าเนี่ยตัวก็มันเป็นอย่างนี้นะแบบมันน่าจะต้องใส่อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราไปหา
ตอนแรก คิดว่าจะเป็นแบบว่าถ่ายแบบไหนอะไรอย่างนี้งั้นก็คือเป็นกอทำชีวิตประจำวันแบบมีคอมอยู่ด้วยอย่างนั้นละกัน
ก็เป็นก็ไปถือพจนานุกรม บนเตียง
แปลทุกที่ Translate everywhere
โอเคจบคลิปเลย
ก่อนที่เราจะไปเดี๋ยวหน้างานมันจะมั่วซั่วเราต้องทำงานตามดีไซเนอร์จริงๆที่เป็น
อืม ใช่
interior ออกแบบบ้าน <laughs> ก็เราจะหา
โอ้ย
reference ก่อน
อืม
หาเล็บเหรอปกตินี่เขาทำกันยังไง
เนี่ย
เห็นไหมมันจะแบบ
ตรงนี้เจไม่มีแล้วเล็บหลุด
อ่า
ทำไมถึงเล็บหลุดครับ
โทษนะ ไปไลฟ์กันก็ได้เรามาถามตอนนี้ไหม
อ่ะโดยส่วนใหญ่ปกติเวลาหาพวกเสื้อผ้าเนี่ยก็จะมี2อย่างที่ต้องไปทำนะ1ก็คือ Pinterest 2ก็คือไป IG คนที่คิดว่ามีหุ่นเท่ากับเราแล้วไปแคป
อ๋
อ๋
มา
อ
ออ่ะไป IG แบงค์ทิติเลย
งั้นเป็น Pinterest ก่อนไหม
อ่ะ
อ่า
แล้วเราลองดูไปทีละอย่าง
โอ้โห
อ๋อก็อาจจะดูใช่นะ
หนาวไปไหมน่ะ
อันนี้ไหม
ดูหนาวทุกคนเลยอะ
ไม่ได้ดูหนาวดูแน่นด้วย
อันนี้พิมพ์ว่าอะไร หรือว่าเป็นโคเรียไหม
พิมพ์ ว่าไม่จากเมนเป็นแฟตบอย
กำลังจะพูดถ้าเป็นโคเรียจะเจอไหม
เออเกาหลีก็ดีเพราะช่วงนี้ชอบเกาหลี
เนี่ยอันเนี้ยที่น้องใบคิดคือแบบนี้
อ๋อ
คือเป็นอย่างนี้ เป็นขาสั้นแทน
เออแต่ก็อยากใส่เสื้อข้างในเป็นเสื้อพี่น้องป .4 ป .4 ไป
อ่ะอันนี้ผ่านไหมอันนี้ผ่านไหม
ได้
ก็โอเค
โอเคอ่ะแคปไว้โอเค
โอเค โอเค
ไม่แต่ว่าเราเคยเห็นของคนที่แบบน้ำหนัก100หรือยังอ่ะแต่งอย่างเงี้ยเป็นยังไงอ่ะ
เออ เหมือนมึงจะวิเคราะห์นะ
วิเคราะห์อยู่
แต่ฟังดีๆมึงก็ไม่ได้วิเคราะห์นะ
อ่ะนี่ปอยหมายถึงอย่างนี้หรือเปล่า
เอออันเนี้ยที่บอยหมายถึง
อ่ะแคปไว้อันนี้โอ
อ๋อ
อ่า
เคแคปภาพในหัวคือแบบเกาหลีบ้างของ
ออกมาเกา
นี่ของบอยคืออย่างนี้
นี่ของปอยคืออย่างนี้
อ๋
อ๋อ
แบบเสื้อแขนยาวมีปก
อ
อ่ะโอเคอ่ะของเจ๊ปามคือ
ของเจ
โอ๊ตปราโมทย์
เราเอาเปิด IG โอ๊ตปราโมทหรือมันเปิดในนี้ได้ปะ
โอ๊ตปั๊ม
ได้
น่าจะได้นะ
ได้ instagram.com
โอ๊ตปราโมทใช่ไหม
ใช่
อืม
อ่า
โอเคคุณโอ๊ตปราโมทนะคะ
โอ้โหเท่อยู่นะ
คือสไตล์โอ๊ตปราโมทค่อน่ข้างที่จะจัดจ้าน
เท ใช่
ในย่านนี้
ในย่านนี้เขาก็ขาแบบก้อเลยนะ
ใช่ เออเขาคล้ายๆกอเลย
อันนี้ไหม
โอ้เท่ว่ะ
ความ เขามีความใส่แบบ
เออ
oversize หน่อยๆ
เออ
เสื้อก็ oversize
ก็นึกออกแล้วว่าก็อยากให้แบบไหนๆได้ลงหนังสือทั้งทีก็เหมือนแบบทำเป็นเหมือนถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ไปหน่อยเลยเออ
อ๋อ ขอรูปโอ๊ตปราโมทเมื่อกี้อีกทีเนี่ยเจว่าถ้าสมมุติว่าใส่ oversize อ่ะทั้งบนและล่างใช่ไหมตรงรองเท้าอ่ะเหมือนมันต้องแบบเน้นให้มันดูแบบ
อืม
ดูเล็กอ่ะเออมันถึงจะดูแบบน่ารักอ่ะ
อันนี้ไม่เหมือนเปลี่ยนพี่ชายเป็นนายแบบเปลี่ยนพี่ชายเป็นปราโมท
อ่ะประมาณนี้ก็คืออะไรบ้าง
ประมาณนี้
สีสัน
อ่ะสีสัน
สีสัน
oversize
ตัวใหญ่
oversize
แล้วก็สองชั้น
อ่ะ
อ่า
ถุงเท้าสีถูกป่ะ
เออถุงเท้าสี
ถุงเท้าสี
แต่ถุงเท้าเนี่ยก็เดี๋ยวค่อยมาเลือกหลังจากที่ได้เสื้อผ้าไหมเราจะได้
เออ เออ
match สี
ลองไปดูก่อนละกันถ้าเกิดว่ามันพอจะไปด้วยกันได้ก็ใส่แต่ถ้าไม่พอเราเอาออกแบบ
อืมอืม อืมครับครับ
<laughs> อีสัตว์
อ่ะโอเคเราได้ reference ประมาณนี้
อ่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวเราจะไป
ไปซื้อกัน
ไปหากัน
โอเคไป
ไป ย
เป็นไงบ้างคะชุดหนึ่ง
เหมือนคนขายปลา ไม่เหมือนที่คิดไว้เดี๋ยวเรารอชุดต่อไป เออผ่านนะ
You wanna dance this? Everybody get your hands in the air.
ไปทำท่าเลยนะเบียร่า
อ๋อสวยงามนะเหมือนกำลังทำงานอยู่จริงๆ
ต่อไปห้องน้ำ
<laughs> หยุดโชว์ขนจักรแล้สักที
ร้อนอะ
ถอดไว้ตรงนี้ กลัวสกปรกเฉย
อเดต้องสั่นสะเทือน
ควรถอดหมวกไหม
เด้ง
เบสิ
เบงขี้
ไม่เบงดิ
พี่กูจะออกมาจริงๆแล้วดิ
Your hands in the air.
ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ก๊อแปรงฟันนะคะ เป็นการบอกทางอ้อมว่าเหม็นแต่ว่า
แต่เมื่อกี้เจ๊บอกให้ก๊อแปรงแล้วก๊อบอกว่าก๊อแปรงแล้วเมื่อ3 วันที่แล้ว
กูพูดตอนไหนวะ
ตอนนี้แปรงฟันแล้วนะคะหลังจากที่ไม่ได้แปรงมา3
เห็นเจ๊ปาล์มนะ
วัน
เอาฟองฟอดๆหน่อย
เอาฟองฟอดฟอดจิ๋วไปเอาใบก้อนมา
This, everybody get your hands in the air. You wanna dance this? Everybody get your hands in the air. You wanna dance this? Everybody get your hands in the air.
ไหนดูสิ เออ <laughs> เออน่ารักดี โอเค เราจบข้างบนแล้วนะคะ ไม่มีมุมให้ถ่ายแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างล่าง แล้วก็มาถึงวันนี้นะคะ วันที่ a day ได้เดินทางมาถึงแล้ว a day มาแล้ว
ไอ้รู้อ๋อจะได้ดูสักที นี่ส่งมาจาก Go Day Poet
อ่ะ ไปดูกัน
โอเค
วินาทีนี้กับคลิปเมื่อประมาณ1นาทีที่แล้วห่างกันประมาณ2 เดือนได้ไหม
ละ เออ
ถึงไหม
ถึง
ก็เลยใส่ชุดเดิมมาเพื่อให้มันดูต่อเนื่องกัน
อีกข่าวหนึ่งคือเล่มนี้ไม่ได้มีแค่กอคนเดียว
ใช่ มีบ้านกูเองในนี้
เอ๊
มันเป็นอะไรกับมึงเหรอ
มีเจ๊ขวัญหรือเปล่า มีไอ้จิ๋วอยู่ในนี้ ก็คือได้ลง a day พร้อมกัน
ใช่
2คน
เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มาก
แต่ว่าของจิ๋วเนี่ยได้ลงเพราะว่าแข่งชนะ
ใช่
ไม่ใช่มันจ่ายไป10,000 กว่าบาท
ข้าบอกขอลงหน่อย
ได้ลงเพราะว่าแข่งชนะใช่ไหม
แข่ง Tomorrow Creator Camp ชนะ
แต่อันนี้ของก้อเนี่ยคือเขาเชิญพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเขาเชิญไปลง
ขิงชิบหายสุดท้ายก็ได้ลงสองคนนั่นแหละ
โอเค วันนี้ที่เรากำลังกันไกลมาเนี่ย
เพราะว่า
จะตัด
รอมานานมากเขาบอกว่าเขาจะส่งของคนแรกคือคนนี้
ใช่
พอแล้ว
เฮ้ยทำไมเล่มเล็กจัง
เออนั่นดิเอ้า
มันเป็นไซส์ครึ่งนึงเพราะ
โอ้ยเท่อยู่นะ
a day เขาเปลี่ยนมาเป็นขายออนไลน์ไง
เอ้า คือก้อเนี่ยได้ลง a day เนี่ยครั้งเนี้ยครั้งที่2อันนี้ไม่ได้ขิงไม่ได้ขิงไม่ได้เล่า
ไม่ได้ที่
ไอ้เหี้ยกูรำคาญว่ะ
คือครั้งที่1เนี่ยคนสัมภาษณ์ก็มาสัมภาษณ์ก็ดีใจโหจะได้ลงหนังสือ a day ว่ะ
เออ
แต่พอออกมาของจริงอ้าวได้ลงแค่เว็บแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกคราวนี้เป็นหนังสือแล้วค่ะก็เป็นเล่มเล็กอีกอ่ะ
ไปขอไทยรัฐไหมล่ะ หน้าหนึ่งไปเลย
หน้าหนึ่ง หน้ากลางมา
พาดหัวว่าอะไร
ดับอนา
ฟาดหัวว่า ฟาดหัว
นี่ Tomorrow ให้มา
นี่ อันนี้เป็น thank you for getting ahead with tomorrow journey นี่ของจิ๋ว
ใช่
จิ๋วเล่าให้ฟังหน่อยว่าที่จิ๋วไปแข่ง Tomorrow อะไรเนี่ยมันคือยังไงอะไรยังไง
ก็คือไปแข่ง Tomorrow Creator Camp มา มันเป็นเหมือนกับว่าประกวดคนทำเพจอะไรอย่างเงี้ย แต่ละอาทิตย์ก็จะมีแบบว่า creator มาสอนเวิร์กช็อปไปเรื่อยๆ เขาก็จะมีคัดเลือก10 คน ก็ชนะได้ที่1มา โอเคเราแกะออกมาแล้ว
ก็เนี่ยแอบดูหน้าปกมาแล้วมีชื่อเพจก็อยู่ตั้งแต่หน้าปกเลยอยู่ตรงนี้วุ้นแปลภาษา นี
เย่้
มาดูข้างในกันอ่ะนี่ก็เปิดไปหน้าของเราเลยไหม
หาเลย
ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะเริ่มที่ไดโนเสาร์
นี่ไดโนเสาร์
โอ้
บาเรอร์บาเรอร์
บอกแล้วยิ่งใหญ่
มีลูกขี้ได้ขี้อยู่ตรงนี้ด้วยโอ้อยู่หน้าแรกๆเลยนะ
เต็มจอ
อ๋อนี่มันเริ่มจากอันนี้วุ้นแปลภาษา
อ้าววุ้นแปลภาษา ไหนมีหัวข้ออะไรบ้าง
ทำความเข้าใจลูกเพจเพื่อขยายฐานแฟนเพจให้กว้างขึ้นนี่กูพูดอะไรหรอ
พูดดีจัง
พูดอะไรหล่อๆเอาไปด้วยเหรอวะ
นี่อันนี้ถามอย่างของวุ้นแปลภาษาเหรอ
คือเขาบอกว่า3อย่างที่จะทำให้แบบคนทำคอนเทนต์เนี่ยเขาเติบโตได้เนี่ยขอ3อย่างคือมีอะไรก็บอกว่านี่มี3อย่างนี้คือครั้งที่แล้วที่ลง a day เนี่ยเขาถามแต่วุ้นแปลภาษาครั้งนี้เนี่ยเขาเหมือนแบบเขาก็อยากให้มันแตกต่างเขาก็เลยมีถามถึงเพจอื่นๆมั่ง
อืม อ๋อวุ้นแปลภาษาบอล
นี่วุ้นภาษาบอล
อืม
นี่โอ้ นี่มี
วุ้นแปลภาษาเกม
วุ้นเกมวุ้นธุรกิจวุ้นติ่งวุ้นอาหาร นี่ต้องขอบคุณช่างภาพ
ก็คือคุณปอย
ช่างภาพจากเพจดังนะ
ปอย
เพจเราเขียนแฟนถ่ายมาถ่ายให้
เราเขียนแฟนถ่ายจริงๆก็บอกว่าให้ไปสัมภาษณ์เราเขียนแฟนถ่ายด้วยแต่เขาบอกว่าเขาขอแบบคนแบบเก่งจริงๆเก่งจริงๆดีกว่านี่ก็มีบอกทิปว่าจะทำสร้างรายได้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้
อืม
กูเก่งอย่างนั้นเลยเหรอ โอเค
สวยอยู่นะนี้
อ่ะหมดแล้ว
ตบมือให้ก้อกันไว้
โอเค
ตบมือวุ้นแปลภาษา
ต่อมาเป็นของจิ๋ว
ไม่ไกลขนาดนั้นมั้ง
A few minutes later.
ไงนี่หน้ากันหน้านี้
โอ้ ที่สามที่สอง เดี๋ยวไล่ใหม่ที่สามที่สองนี่แล้วก็ที่หนึ่งโอ้
โคตรเท่
ไหนนี่เขียนว่าอะไร
จิ๋วไม่ค่อยโกนหนวดเลยนะ
กูอยู่นี่
โอเคนี่
เขียนว่าอะไรพี่น้องป.4
พี่น้องตัวปอที่หยิบเอาความสัมพันธ์พี่น้องมาเล่าได้สนุก
รูปนี้ดูเป็นแบบนักธุรกิจสาววัย25มากเลยแบบสตาร์ทอัพ
ดูฉลาด
ตอนนี้ตัวจริง
อะ
หนึ่งหน้า หนึ่งหน้าก็ยังดีถือว่าเป็นประสบการณ์แปลกใหม่นะที่มี2คนอยู่ในเล่มเดียวกัน
หนึ่งหน้าแล้วได้เงินรางวัลเท่าไหร่
1 ล้านบาท
ของก้อนรวมกันเมื่อกี้ประมาณ 7-8 หน้าไม่ได้อะไร
แต่ขิงชิบหายขิงไม่หยุด
ไม่ได้ให้อะไรเลย
หลังจากลูกๆได้ reaction ไปแล้วมาดูคุณแม่บ้างนะคะวุ้นแปลภาษาก่อน
โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ มีก้อขี้อยู่ตรงนี้ด้วย
ยิ่งกับเจ้าของอีก ไม่ทำให้สิริทวีชัยเสียชื่อ
โอเคต่อไปเป็นของหนู นี่
อะไรวะ จิ๋วของพันนี้
หนูก็เหมือนดี
โอ้โหทั้งหน้าเหมือนกันเลย
ใช่มีหน้าเดียวหมดแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นดีใจภูมิใจทุกคนเก่งมาก
แต่ว่าคนไหนที่ได้ลงหน้าเยอะก็จะภูมิใจเยอะเป็นพิเศษมันไม่เหมือนกัน
ตัดให้มันเหลือหน้า
ไปถ่ายป้ามา ป้ามาป้ามา
มาถึงคิวของป้ากันบ้างป้ามีสองหน้าหน้ากอและหน้าของหนูเอาของกอก่อนวุ้นแปลภาษา
โอ้โห
แล้วก็มีหน้านี้
โอ้โห รูปนี้ รูปใครว่าหล่อจัง
ไม่จริง แล้วก็อีกหน้าหนึ่งคือของหนู
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดจริงๆ
เย้
ก็ประมาณนี้ใครที่ชอบพี่น้องป.4 ก็ไปซื้อกันได้
ใครชอบวุ้นแปลภาษาก็ซื้อได้ด้วย
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถ
กดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ตรงนี้นะครับไปแชร์
แชร์เพลงนี้ เอาจากพี่เบิร์ดดิ